เรียนคณะกรรมการทุกท่าน กระผมนายชัชวาล จิจาคำ ตำแหน่งครูไม่มีวิทยฐานะ จบการศึกษาปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ อายุราชการ หก ปี ครูผู้สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึง หก เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านตาด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนคร เขต สาม จากการวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนในปีที่ผ่านมา พบว่านักเรียนยังมีค่าเฉลี่ยเรื่องการคูณจำนวนนับกับทศนิยม อยู่ในระดับต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่โรงเรียนกำหนด ทำให้กระผมสนใจที่จะแก้ไขปัญหาเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในเรื่องนี้ จากการศึกษางานวิจัยที่เกี่ยวข้องพบว่า วิธีการจัดการเรียนรู้แบบ G plus five Step เป็นการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning ทำให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียน และเกิดกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่านการกระตุ้นความคิดตามกระบวนต่างๆ ซึ่งมีอยู่ ห้า ขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นที่ หนึ่ง ขั้นสังเกตรวบรวมข้อมูล คือให้ผู้เรียนสังเกตความรู้ด้วยตนเองโดยการตรวจสอบความรู้ ความถูกต้องของเพื่อนที่ออกมาแสดงวิธีทำการคูณจำนวนนับกับทศนิยม โดยใช้ความสัมพันธ์เรื่องเศษส่วนบนหน้ากระดาน และครูใช้คำถามกระตุ้นความคิด จากนั้นนักเรียนจะรวบรวมข้อมูลที่ได้เกี่ยวที่เกี่ยวกับการคูณจำนวนนับกับทศนิยม จากใบความรู้ จากการร่วมสนทนากันกับเพื่อนในชั้นเรียน หรือจากในหนังสือก็ได้ ขั้นที่สอง ขั้นวิเคราะห์และสรุปความรู้ นักเรียนวิเคราะห์จากสองวิธีการในใบความรู้ แล้วผู้แทนนักเรียนออกมาแสดงวิธีทำบนกระดาน และร่วมกันสรุปความรู้ที่ได้จากการเปรียบเทียบทั้งสองวิธีนะครับ โดยการเพื่อนในห้องร่วมกันเปรียบเทียบ ขั้นที่สาม ขั้นปฏิบัติและสรุปความรู้หลังการปฏิบัติ ซึ่งขั้นนี้นักเรียนมีอิสระในการเลือกคำถามไปหาคำตอบแล้วร่วมกันสรุปความรู้ลงในกระดาษชาร์ต ขั้นที่สี่ ขั้นสื่อสารและนำเสนอ นักเรียนออกมานำเสนอผลงาน โดยมีครูและนักเรียนร่วมกันตรวจสอบความถูกต้อง และร่วมกันอภิปรายสรุป ขั้นที่ห้า ขั้นประเมินเพื่อเพิ่มคุณค่าบริการสังคมและจิตสาธารณะ ในขั้นนี้นักเรียนในห้องร่วมกันประเมินตนเองว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้คืออะไร นักเรียนพึงพอใจกับการเรียนรู้ในวันนี้หรือไม่เพียงใด และจะนำความรู้ที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเอง ครอบครัวและสังคมทั่วไปได้อย่างไร จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ G plus five Step นี้ทำให้นักเรียนสามารถอธิบายการคูณจำนวนนับกับทศนิยมที่ใช้ในชีวิตประจำวัน คิดเป็นร้อยละเก้าสิบ นักเรียนสามารถหาผลคูณจำนวนนับกับทศนิยมจากสถานการณ์ที่กำหนดให้คิดเป็นร้อยละเก้าสิบ และกระผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการใช้วิธีนี้จะสามารถแก้ไขปัญหา และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ให้มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่โรงเรียนกำหนดไว้ได้ รวมถึงสามารถนำความรู้ไปต่อยอดในการใช้ชีวิตประจำวัน หรือการสอบ ไม่ว่าจะเป็นการสอบในระดับขั้นพื้นฐาน โอเน็ต หรือการสอบในระดับอื่นๆ สำหรับการนำเสนอสภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ตามแผนการสอนและคลิปการสอน กระผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ